Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ดินจนเปลี่ยนเบิดตัวเลย
วันนี้เรามาพบกับโปรเจกต์ อาร์ เอ็กซ์ แซด โปรเจกต์ใหม่ครับวันนี้ ครับ อยู่นี่ไม่ว่าดีครับช่วงนี้ มันคันมือครับช่วงนี้มันว่าง
หมดไปเท่าไหร่แล้วก็ตามหาเกียร์เจ็ดเนี่ยกับคำนี้
ก็คือเราเอาเครื่องออก เราจะใส่เครื่องตัวนี้เข้าไปแทนครับ มาทั้งลูกเลยครับ
ทีเทสเอ็มเชื่อให้ปอกครับ รอชมมา
เครื่อง ที แซด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
เชื่อให้ปลอก
มีวาล์วแล้วครับตอนนี้
บอกเขาอิจฉา
ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดตัวเสื้อให้ดูสะอาด
หยอดใต้ขวา
ตั้งใจยิงครับ หุ้นส่วน ที แซด เอ็ม กันนี้ <laughs> หุ้นส่วนก็ต้องไม่เห็นเนาะ
เออ ครับ เครื่องครับติดไฟไม่ได้คิดเลย
นี่ โอ้ย คักดีทุกเม็ดเนาะ
อี
คักจริงๆครับ เอามาดูกันชัดๆอีกรอบครับ กำลังฮิตเลยเสื้อสูบ ที แซด เอ็ม
ดีตอนนั้นเขียนขึ้นยังไงบุ
นะ เดี๋ยวครับจริง
เหยาะออโต้ลูปเข้าไปนะครับ เพื่อหล่อลื่น คือคือเขาไม่ได้พาแล้วเครื่องนี้เนาะ ยังมาเปิดเล่นมั้งไม่เปิดคาดไม่เปิดอะไรเนาะ เขาประกอบแล้วก็ใส่ใส่เลย
รอสตาร์ทติดหรือไม่ติด
ๆอะไรอยู่มั้ง
อืม ก็คือได้มาก็คือเราไม่ผ่านะครับ เพราะว่า
ขาดบ่จากเลย
เพราะว่าตัวก้านมันยังดีอยู่นะมันแน่นอยู่นะ เดิมๆแน่นๆเลย ลูกสูบก็ใช้ลูกสูบที่ติดมาเลยนะ ไม่เปลี่ยนนะครับ ขัดขัดนิดหน่อย ทำความสะอาดนิดหน่อย
เอาเลย
ได้เรื่องครับ เป็นลูกสูบแบบหัวตัด เอาเลยท่านมา
เอาเลยเอาเลย
โปรเจกต์คาดว่าความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ้าของรถ
สองร้อย จี พี เอส บวกบวก
สองร้อย จี พี เอส บวกบวกครับ เจ้าของรถไม่ได้ตอบครับ หุ้นส่วนตอบให้ครับ
บ่เกินสามเดือนมันก็เปลี่ยนมาอีกแต่ว่ารถเปลี่ยนนะแล้วก็เปลี่ยนอย่างเลยเลยเปลี่ยนเครื่องเอาใส่คลิปรถนะครับ
<laughs> ที่นี่ทำง่ายครับ เปลี่ยนเครื่อง บางคนอาจจะบอกว่า